ณดินแดนที่หิมะปกคลุมตลอดทั้งปี ที่ที่แสงอาทิตย์แทบไม่โผล่มาให้เห็นในฤดูหนาว และท้องฟ้าในคืนอันยาวนาน เปล่งประกายด้วยแสงเหนือสีเขียวและม่วง มีเรื่องราวหนึ่งที่โลกรู้จักกันดี แต่ไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริง ตำนานของซานตาคลอส ชายชราในชุดแดงที่ขี่เลื่อนกวางเรนเดียร์เดินทางจากขั้วโลกเหนือเพื่อนำของขวัญมาให้เด็กๆทั่วโลก แต่คำถามคือ เรื่องนี้เป็นเพียงนิทาน หรือเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่ธรรมชาติได้เขียนไว้บนผืนหิมะ ขั้วโลกเหนือไม่ใช่เพียงพื้นที่ที่ว่างเปล่าที่ปกคลุมด้วยหิมะ แต่มันคือหนึ่งในภูมิภาคที่ลึกลับที่สุดของโลก อุณหภูมิติดลบ 20-40 องศา ลมหนาวแรงพอที่จะพัดทุกชีวิตให้หลงทาง แต่ท่ามกลางความหนาวนั้น มีบางสิ่งอบอุ่นกว่าหิมะละลาย นั่นคือความเชื่อของมนุษย์ หลายศตวรรษมาแล้ว ผู้คนในยุโรปเหนือเชื่อว่าในคืนที่หนาวที่สุดของปี มีชายชราผู้หนึ่งจะออกเดินทางไปตามหมู่บ้าน เพื่อมอบของขวัญให้เด็กๆที่ประพฤติดี เขาไม่ได้มาเพื่อความร่ำรวยหรือชื่อเสียง แต่เพื่อเตือนให้มนุษย์จำได้ว่าการให้คือสิ่งที่ทำให้หัวใจยังอบอุ่นได้ แม้ในความหนาวสุดขั้ว เรื่องราวของซานตาคลอสเริ่มจากชายคนหนึ่งในศตวรรษที่ 4 ชื่อว่านักบุญนิโคลัส เขาเป็นนักบวชชาวกรีกที่อาศัยอยู่ในเมืองมีลาทางตอนใต้ของตุรกีในปัจจุบัน นิโคลัสเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขามักแอบมอบอาหารของใช้หรือเงินทองให้ครอบครัวที่ยากจน และในตำนานเล่าว่าเขามักจะวางของขวัญไว้ในถุงหรือรองเท้าหน้าบ้านของเด็กๆ เมื่อกาลเวลาผ่านไป เรื่องเล่าของเขาแพร่กระจายไปทั่วยุโรปจากนักบุญนิโคลัสกลายเป็นซินตาคาร์ในเนเธอร์แลนด์ และเมื่อชาวยุโรปอพยพสู่ทวีปอเมริกา ชื่อของเขาได้เปลี่ยนไปเป็นซานตาคลอส ชายผู้ให้กำเนิดตำนานไม่ได้มีเคราขาวไม่ได้ขี่กวางเรนเดียร์ แต่เขามีหัวใจที่อบอุ่น พอที่จะละลายน้ำแข็งในใจคนทั้งโลก หลายประเทศอ้างว่าเป็นบ้านของซานตาคลอส แต่หนึ่งในสถานที่ที่คนทั่วโลกยอมรับคือเมืองโลวาเนมิทางตอนเหนือของฟินแลนด์ เมืองนี้ตั้งอยู่บนเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลเส้นขอบของโลกที่พระอาทิตย์ขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงในฤดูหนาว ที่นี่คุณจะพบหมู่บ้านซานตาคลอส มีไปรษณีย์ที่รับจดหมายจากเด็กๆทั่วโลกปีละหลายล้านฉบับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ธรรมชาติรอบข้าง ในฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำถึง-30 องศา แต่ผู้คนยังใช้ชีวิตท่องเที่ยวและยิ้มได้ พวกเขาเชื่อว่าความอบอุ่นไม่ได้มาจากอุณหภูมิของอากาศ แต่มาจากความเชื่อในการแบ่งปันที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ก่อนที่โลกจะรู้จักคำว่าซานตาคลอส ชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนดินแดนแถบนี้ได้ใช้ชีวิตร่วมกับกวางเรนเดียร์มานานนับพันปี พวกเขาคือเผ่าซามี ชนเผ่าพื้นเมืองของแถบสแกนดิเนเวียตอนเหนือ ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และสวีเดน ในสายตาคนภายนอก ซามีคือผู้เร่ร่อนท่ามกลางทุ่งหิมะน้ำแข็ง แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาคือผู้เข้าใจจังหวะของธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง กวางเรนเดียร์ไม่ใช่แค่สัตว์ใช้งาน แต่คือเพื่อนร่วมชีวิตที่ช่วยให้พวกเขาอยู่รอดในโลกที่หนาวที่สุด เลื่อนที่ลากด้วยกวางกลายเป็นวิถีสัญจรเดียวในฤดูหิมะ และเชื่อกันว่าภาพของซานตาคลอสบนเลื่อนกวางอาจได้รับแรงบันดาลใจจากชนเผ่าซามีนี่เอง สำหรับซามีหิมะไม่ใช่ศัตรู แต่คือของขวัญจากธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่าทุกเกล็ดหิมะคือจิตวิญญาณของโลกที่เตือนให้มนุษย์รู้ว่าความงดงามที่สุดมักซ่อนอยู่ในสิ่งที่หนาวเย็นที่สุดเสมอ ในทุกตำนานของมนุษย์มักมีร่องรอยของธรรมชาติซ่อนอยู่เสมอ ซานตาคลอสเองก็เช่นกัน เขาไม่ได้เป็นเพียงชายชราใจดีในชุดแดง แต่เป็นภาพสะท้อนของฤดูกาลที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้มนุษย์จดจำ ทุกเดือนธันวาคมคือช่วงเวลาที่โลกกำลังพักหายใจหลังผ่านปีอันยาวนาน พืชผักหลับไหลใต้ผืนหิมะ สัตว์บางชนิดจำศีลรอฤดูใบไม้ผลิ แต่ในความเงียบงันนั้นกลับมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหลับ คือความหวัง ซานตาคลอสจึงไม่ใช่เพียงตำนานของคน แต่เป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติที่บอกว่า แม้ในคืนที่มืดและหนาวที่สุดของปี โลกก็ยังมีแสงแห่งความอบอุ่นซ่อนอยู่ในใจของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทุกวันนี้ผู้คนอาจรู้ว่าซานตาคลอสเป็นเพียงตำนาน แต่ในอีกแง่หนึ่งเขามีอยู่จริง ไม่ใช่ในขั้วโลกเหนือ แต่อยู่ในหัวใจของผู้คนทุกยุคทุกสมัย เพราะทุกครั้งที่เราช่วยเหลือใครสักคน ทุกครั้งที่เราให้สิ่งเล็กๆ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรากำลังเป็นซานตาคลอสของใครบางคนอยู่โดยไม่รู้ตัว ขั้วโลกเหนืออาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความหนาว แต่จิตใจที่อบอุ่นคือขั้วโลกภายในที่ไม่มีวันเยือกแข็ง ซานตาคลอสจึงไม่เคยตาย เขาเพียงแค่เปลี่ยนรูปร่างจากชายชราในชุดแดง เป็นรอยยิ้มเล็กๆที่เราส่งให้กันในทุกครั้งที่โลกนี้หนาวเกินไป เมื่อหิมะโปรยลงมาอีกครั้งในปลายปีนี้ ลองเงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วถามตัวเองเบาๆ ซานตาคลอสอยู่ที่ไหน คำตอบอาจไม่ได้อยู่ในขั้วโลกเหนือ แต่อยู่ในทุกหัวใจที่ยังเชื่อในพลังของความดี เพราะบางทีปาฏิหาริย์อาจไม่ได้มาพร้อมชายในชุดแดง แต่มาพร้อมรอยยิ้มของเราเอง ในทุกฤดูหนาวเมื่อหิมะแรกตกลงมา จงจำไว้ว่าซานตาคลอสไม่จำเป็นต้องอยู่บนเลื่อน เขาอยู่ในหัวใจของผู้ที่ยังเชื่อว่าความอบอุ่นของการให้คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากธรรมชาติ หากคุณชอบเรื่องราวแปลกๆ ธรรมชาติงดงาม และวิถีชีวิตที่น่าเรียนรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปริศนาแห่งธรรมชาติไว้เลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ เพื่อที่เราจะได้ออกไปค้นหาธรรมชาติบนโลกใบนี้ ที่กระซิบรอให้เราออกไปค้นพบไปพร้อมๆกันครับ